เอากระถางธูปไว้ในศาลเจ้าตี่จูเอี๊ยะได้หรือเปล่า ฟังดีๆนะคะ ไม่ดีค่ะ เอาออกด่วนเลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ต้องเล่าก่อนว่าตี่จูเอี๊ยะกงเนี่ยก็คือเจ้าที่ใช่ไหมคะ ก็จะประกอบด้วยตัวที่เป็นศาลเจ้า แล้วก็มีลานบริวารด้านหน้า ใครที่ซื้อมาแต่ศาลเจ้าตี่จูเอี๊ยะไม่ได้ซื้อลานบริวารด้านหน้า แนะนำว่ากลับไปซื้อลานบริวารด้านหน้ามาด้วยนะคะ เพราะลานตรงนั้นสำคัญมาก จะทำให้คุณมีทั้งบริวารลูกหลานที่ดี และมีทรัพย์สินเงินทองที่ดีด้วยนะคะ อาจจะมีบางคลิปที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการตกแต่งลานบริวารหน้าตี่จูเอี๊ยะด้วย แต่วันนี้อยากจะมาตอบเรื่องของกระถางธูป การที่เรา ไหว้พระหรือไหว้ตี่จูเอี๊ยะนะคะ แล้วธูปที่เราจุดเนี่ยถือเป็นพลังงานของธาตุไฟ ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยแก้ดวงเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานมากๆ ถ้าวันนี้คุณเอาพลังงานธาตุไฟเข้าไปไว้ในบ้านท่าน เข้าไปไว้ใน ศาลตี่จูเอี๊ยะมันก็เหมือนกับคุณเอาไฟเข้าบ้าน ลองสังเกตดูว่าเป็นหรือเปล่า โดยเฉพาะการที่คุณทำแบบนี้มายาวนานกว่า1ปี บ้านคุณเนี่ยมันมักจะร้อน อยู่แล้วร้อน อยู่แล้วอึดอัด อยู่แล้วไม่อยากอยู่ แล้วมีคนในบ้านหงุดหงิดง่าย อารมณ์ร้อน เป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าไม่เป็นก็ไม่จำเป็นต้องแก้ แต่ถ้าคุณเป็น คุณลองเอากระถางธูปที่คุณเอาไปไว้ในศาลเจ้าตี่จูเอี๊ยะเนี่ย เอาออกมาตั้งข้างหน้าดู แล้วมาพิสูจน์กันว่า ครอบครัวของคุณ อารมณ์เย็นขึ้นหรือเปล่านะคะ หลังจากที่คุณย้ายแล้ว ถ้าคุณไม่มีฮวงจุ้ยใดๆผิดอย่างอื่นเลย ไม่เกิน1อาทิตย์ จะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างเย็นลง แต่ถ้าคุณมีฮวงจุ้ยอื่นๆผิดด้วย ก็แนะนำให้ปรับฮวงจุ้ยอื่นๆให้ดีด้วย จะทำให้พลังงานทั้งบ้านของคุณมีแต่ความสุข ความเจริญ ความร่มเย็น มีเงินทองไหลมาเทมา และสิ่งที่สำคัญกว่าเงินก็คือความสุขในครอบครัวค่ะ